สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวรรณ จาริอุทิศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
/4 เลขที่ 18 วันนี้จะมานำเสนอ
6 o-net ปี 52 ข้อ 30 ค่ะ แล้วก็ 9 วิชา
สามัญ
ปี 58 ข้อ 30 เหมือนกันค่ะ
o-net ปี 52 ข้อ 30 นะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขชนิดเท่ากับ 20 มัธยฐานเท่ากับ 25 และฐานนิยมเท่ากับ 30 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ เราจะพิจารณาทั้ง 4 ข้อนะคะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โดยเรารู้ค่ากลางทั้ง 3จำนวนแล้วนะคะ คือ 20 คือ x bar นะคะ มัธยฐานเราเท่ากับ 25 และฐานนิยมเท่ากับ 30 นะคะ โดยทั้ง 4 ข้อนี้เราจะพิจารณาจากหลักการนี้ทั้งหมดนะคะ x bar คือ 20 มีค่าน้อยสุด มัธยฐานเท่ากับ 25 คือมากกว่า x bar แต่น้อยกว่าฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมมีค่ามากสุดคือ 30 ดังนั้นตอบข้อ 1 นะคะ คือลักษณะการกระจายของข้อมูลเป็นการกระจายไปทางเบ้ซ้ายนะคะ มันจะตรงกับข้อนี้ แปลว่าข้อ 1 ถูกต้องค่ะ ตอบข้อ 1 ค่ะ 9 วิชาสามัญปี 58 ข้อ 30 นะคะ จากการวัดความสูงของคน 200 คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ชาย 100 คน และผู้หญิง 100 คน สามารถสรุปข้อมูลความสูงของผู้หญิงและผู้ชาย โดยใช้แผนภาพกล่องดังนี้ โดยเราจะมารู้จักกับกล่องก่อนนะคะ คือจุดตรงนี้นะคะ คือค่าที่ต่ำที่สุด และฝั่งนี้คือเป็นค่าที่สูงที่สุด ตรงกลางนี้นะคะก็คือมัธยฐาน ถ้าเปรียบเป็นควอไทล์ก็จะเป็นควอไทล์ที่ 2 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นควอไทล์ที่ 1 และ 185 นี่ก็คือจะเป็นควอไทล์ที่ 3 อันนี้เป็นข้อมูลของผู้ชายนะคะ ข้อมูลของผู้หญิงก็เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่น้อยที่สุด 185 คือข้อมูลที่มากที่สุด และตรงกลางคือมัธยฐานนะคะ คือ Q2 และตรงนี้ก็จะเป็นควอไทล์ที่ 1 ตัวนี้ก็จะเป็นควอไทล์ที่ 3 นะคะ โดยระยะห่างของแต่ละช่องก็จะมีค่าเท่ากันคือ 25 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 25 นี่ก็ 25 นี่ก็ 25 เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของผู้ชายนะคะ ข้อมูลของผู้หญิงก็ระยะห่างเท่ากับ 25 เหมือนกัน เราจะมาพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ มัธยฐานของความสูงของผู้ชายเท่ากับมัธยฐานของความสูงของผู้หญิง ก็คือมัธยฐานคือค่าตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นมัธยฐานของผู้ชาย และตอนนี้จะเป็นมัธยฐานของผู้หญิงนะคะ ดังนั้นมัธยฐานจะเท่ากันนะคะ แปลว่ากอไก่ถูกต้อง ขอไข่ประมาณ 25% ที่สูงกว่าหรือเท่ากับ 185% เราจะคิดทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะคะ คือ 185 ของผู้ชายจะมี 25 คนนะคะ จากที่เท่ากับ 185 จนไปถึง100สูงกว่า 185 ก็จะมี 25 คนนะคะ แล้วทีนี้มาดูฝั่งของผู้หญิงคือ ผู้หญิงข้อมูลสูงสุดมีแค่ 185 ดังนั้นจะไม่มีมากกว่า 185 เราจะเอาแค่ของผู้ชายมาคิดนะคะ คือจะเอา 25 คนมาหารกับ จำนวนคนทั้งหมดคือ 200 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือคูณ 100 จะได้เท่ากับ 12.5% นะคะ ไม่ใช่ 25% ดังนั้นขอไข่ผิดค่ะ คอควายมีคน 37.5% ที่มีความสูงอยู่ประมาณ 175 ถึง 185 เซนติเมตร ข้อนี้เราก็จะคิดทั้ง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเหมือนกันค่ะ เราจะมาดูของผู้ชายก่อนคือ ความสูงจาก 175 ไปถึง 185 มีแค่ 25 คนค่ะ เรามาดูของผู้หญิงก็จะคือ มี100จาก 175 ไปจนถึง 185 ผู้หญิงจะมีอยู่ 50 คนนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น 25 และตรงนี้ก็จะเป็น 25 บวกกันคือ 30 ค่ะ เราจะนำทั้งผู้ชายและผู้หญิงมาคิดร่วมกันนะคะ ก็จะคือ 25 บวก 50 นะคะ หารด้วยจำนวนคนทั้งหมดคือ 200 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 100 นะคะ เราก็จะได้ 37.5% แปลว่า ข้อคอควายถูกต้องค่ะ งองู ผู้ชายที่สูงน้อยกว่า 165 เซนติเมตร และผู้หญิงที่สูงน้อยกว่า 170 เซนติเมตร มีจำนวนเท่ากันโดยประมาณ เราจะมาดูของผู้ชายก่อนนะคะ คือสูงน้อยกว่า 165 เราก็จะนับลงมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมี 25 คน และทีนี้ของผู้หญิงก็คือน้อยกว่า 70 เซนติเมตร แล้วก็จะดูมาลงมาจากฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะคือ 25% 25 คนขอโทษค่ะ แล้วก็แปลว่า จำนวนคนเท่ากันนะคะ 25 25 เหมือน